สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับอาจารย์เดียในศาสตร์ Miracle Number นะคะ ศาสตร์ตัวเลขมหัศจรรย์ที่จะทำให้คุณอึ้งกับความมหัศจรรย์ของตัวเลขค่ะ ในวันนี้อาจารย์จะมานำเสนอเลขตองนะคะ เลขตองที่ดีและไม่ดี คือมีความหมายอยู่ในตัวของมันเองนั่นเองนั่นก็คือเลขตองเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด จริงๆแล้วสามตัวเลขนี้อาจารย์ไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าเลขเจ็ด สามตัวเนี่ยจะค่อนข้างมีพลังแรงนิดนึง ใครที่ใช้แล้วเนี่ยบางครั้งก็จะทำให้ตัวเองมีความรู้สึกเขาเรียกว่าโดดเดี่ยว ผู้หญิงที่ใช้ก็อาจจะครองโสดอยู่นาน หรือว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงมาก ทำอะไรก็จะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาหาเรา มิตรภาพหรือว่าการคบหาผู้คนเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นไปได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นเลขตองเจ็ดเนี่ยถ้าไม่ใช่แข็งแรงจริงๆ เข้มแข็งจริงๆก็ไม่ควรจะใช้ค่ะ แต่ส่วนคนที่ถ้าเกิดว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ในเรื่องของทรัพย์สินที่ดิน การใช้เลขเจ็ดเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจของเขามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ